สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ ผม MON HUNT เรื่องราวของทันตแพทย์ไฟสโตน เขาเป็นทันตแพทย์ที่มีอาการทางจิต และก็ต้องกินยาตามเวลา แต่แล้ววันหนึ่งภรรยาของเขาก็มานอกใจ มันจึงทำให้อาการทางจิตของเขารุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องราวความสยองจึงได้เริ่มต้นขึ้น ในคลีนิกสยองของดร.ไฟสโตน ภาคที่ 1 เอาละครับ ก่อนที่จะไปฟังผม spoil ผมก็มีปัญหาปัญหาหนึ่งนะ ผมก็หาทางแก้มาสักพักแล้วแหละ จนวันนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมจะแก้มันยังไง และปัญหาของผมก็คือการเลือกใช้วอลเปเปอร์นั่นเองครับ หลายๆ คนคงมีปัญหาแบบผมใช่ไหมล่ะ พอเจอรูปที่ถูกใจก็อยากจะโหลดมาใช้เป็นวอลเปเปอร์แต่รูปที่โหลดมามันดันไม่ชัด และแถมยังไม่พอดีจออีก ผมก็เลยแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยการโหลดแอปที่มีชื่อว่า Nox Lucky Wallpaper มาใช้นั่นเอง เรามาดูความพิเศษของแอปกันเลยนะครับ ใน Nox Lucky Wallpaper จะมีรูปภาพ wallpaper สวยๆให้เราเลือกใช้มากมาย เป็นแสนๆรูปเลยนะ และแต่ละรูปจะมีความคมชัดมากๆ และแอปก็จะแบ่งประเภทไว้ให้เราด้วยนะครับ ทั้งเกม กีฬา อนิเมะ ธรรมชาติ และก็ประเภทอื่นๆเนี่ยอีกมากมายเลย สามารถเลือกมาใช้กันได้เลยแบบฟรีๆ และถ้าเกิดว่าเราถูกใจรูปไหน ก็แค่กดเข้าไป และกดใช้เป็นภาพพื้นหลังได้เลย เพียงแค่นี้ก็จะมีวอลเปเปอร์สวยๆมาใช้แล้ว และถ้าใครที่คิดว่ามันยังไม่เท่พอ อยากได้เท่กว่านี้ แบบภาพเคลื่อนไหว3มิติ ในแอปก็มีให้เหมือนกัน เพียงแค่กดเข้าไปในภาพเคลื่อนไหว แล้วเลือกรูปภาพที่เราถูกใจ และกดใช้เป็นภาพพื้นหลังได้เลย แอปยังสามารถตั้งวอลเปเปอร์เวลามีเสียงเรียกเข้าได้ด้วยนะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเสียงเรียกเข้าแบบเดิม หรือว่าเสียงเรียกเข้าที่แอปมีให้ เพียงแค่นี้ก็จะได้วอลเปเปอร์ภาพเคลื่อนไหวสวยๆ มาใช้เวลามีเสียงเรียกเข้าแล้ว และความพิเศษของแอปยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่า Nox Lucky Wallpaper ยังสามารถดาวน์โหลดวิดีโอจาก Instagram และ TikTok มาตั้งเป็นภาพพักหน้าจอบนมือถือได้อีกด้วย วิธีดาวน์โหลดวิดีโอนั้นก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่เลือกวิดีโอที่คุณถูกใจ และกดแชร์วิดีโอนั้น เลือกแชร์ไปยัง Nox Lucky Wallpaper เพียงเท่านี้ก็จะได้วิดีโอเก๋ๆมาอยู่บนหน้าจอมือถือของคุณแล้ว ส่วนวิธีดาวน์โหลดแอปนั้นก็ง่ายแสนง่ายสำหรับมือถือระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Google Play Store และพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า Nox Lucky Wallpaper จะเจออยู่วันแรกเลย สามารถโหลดมาใช้กันได้เลยแบบฟรีๆ อย่าลืมให้คะแนนกันด้วยล่ะ เพราะว่าแอปเนี่ยดีจริง แอปยังสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ แต่สำหรับ iOS บางฟังก์ชันกำลังพัฒนาอยู่นะ จะสามารถใช้ได้เร็วๆนี้ รอกันหน่อยนะจ๊ะ และสำหรับใครที่ขี้เกียจค้นหา ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปโหลดกันได้เลย เปิดเรื่องมาเราจะได้รู้จักกับดร.ไฟสโตน เขามีอาชีพเป็นทันตแพทย์ แต่วันนี้เขากลับได้มาอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ไฟสโตนก็บอกว่าถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของผม เอาละผมจะเล่าให้ฟัง และฉากก็ตัดมาที่บ้านของดร.ไฟสโตน ตอนนี้เขากำลังร้องเรียกหาภรรยาของเขาบรูคเหมือนเขาไม่พอใจอะไรสักอย่าง ส่วนบรูคภรรยาของเขาก็กำลังคุมงานคนทำความสะอาดสระน้ำอยู่ สักพักสรรพากรก็โทรมา ตอนนี้ไฟสโตนเขากำลังมีปัญหาเรื่องไม่จ่ายภาษีอยู่ ไฟสโตนก็เลยบอกสรรพากรไปว่ามาหาผมที่คลินิกสิ จะได้คุยงานกัน ไม่นานบรูคเธอก็เดินเข้ามาและก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นไฟสโตนก็ด่าบรูคยับเลยนี่เธอไม่เห็นเหรอว่าเสื้อของฉันมันเลอะแล้วฉันจะใส่ไปที่คลินิกได้ยังไงและถ้าเกิดว่าฉันจะใส่สีขาวไปฉันก็ต้องมีดุมข้อมือเพชรแต่ตอนนี้ดุมข้อมือของฉันมันถูกส่งไปซ่อมอยู่เธอจะให้ฉันทำยังไงบรูคเธอก็เลยตอบกลับมาว่าเอาล่ะฉันมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณนะ เธอซื้อดุมข้อมือเพชรทองคำขาวให้ไฟสโตนนั่นเองเป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานนะครับไฟสโตนก็ดีใจมากๆที่เห็นของขวัญ จากนั้นทั้งสองคนก็นัดวันเวลากันที่จะไปฉลองวันครบรอบแต่งงานไฟสโตนก็เหลือบไปเห็นว่าภรรยาของเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยไฟสโตนก็ด่าเธอทันทีนี่คุณไม่ใส่อะไรเลยแล้วออกไปยืนข้างนอกกับคนทำความสะอาดสระอย่างนั้นเหรอบรูคเธอก็เลยตอบกลับไปว่าใจเย็นๆนะฉันก็ใส่ชุดคลุมอยู่นี่ไงฉันก็แค่กำลังจะไปอาบน้ำคุณอย่าคิดมากนะคือไฟสโตนเนี่ยมันเป็นคนที่รักความสะอาดมากๆนะครับจะทำอะไรก็ต้องสะอาดที่สุดขนาดเพิ่งจูบกับแฟนมามันยังต้องไปแปรงฟันเลยนะและก่อนที่ภรรยาจะขึ้นไปอาบน้ำไฟสโตนก็มองไปเห็นคราบดำๆที่มือของเธอ เขาก็ได้แต่ด่าภรรยาของเขาในใจไปว่าสกปรกโสโครกที่สุด จากนั้นไฟสโตนก็ออกไปคุยกับแมทคนทำความสะอาดสระด้านนอกสโตนก็ถามแมทว่าคราบอะไรเต็มพื้นไปหมดเลย แมทก็ตอบไปว่าอุปกรณ์ของคุณมันเก่าแล้วเอาไว้สัปดาห์หน้าผมจะมาเปลี่ยนให้นะ ไฟสโตนก็ตอบไปว่าไม่ได้แกต้องมาเปลี่ยนให้ฉันพรุ่งนี้เช้าเลย ถ้าแกยังอยากได้งานอยู่แมทก็เลือกอะไรไม่ได้ก็เลยต้องตอบตกลงไปสโตนก็เหลือบไปเห็นคราบสกปรกสีดำของแมทเพราะว่ามันเหมือนคราบที่ติดอยู่แขนภรรยาของเขาสโตนก็ได้แต่ด่าแมทในใจว่าสกปรกโสโครกจริงๆจากนั้นสโตนก็ขับรถไปทำงานตามปกติ แต่เขาก็ยังคงสงสัยเรื่องคราบสกปรกสีดำอยู่เพราะว่ามันแปลกๆเขาสงสัยว่าภรรยาของเขาจะเล่นชู้กับคนทำความสะอาดหรือเปล่าไฟสโตนก็เลยแอบย่องกลับเข้าไปในบ้านเพื่อแอบดูให้หายสงสัย และมันก็เป็นไปตามที่เขาคิดภรรยาของเขากำลังนอกใจเขาจริงๆไฟสโตนก็ได้แต่ยืนดูด้วยความแค้นใจ และมันก็ยิ่งทำให้เขาเกลียดทั้งสองคนมากขึ้นเพราะว่าทั้งสองคนนั้นสกปรกมากๆไฟสโตนกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานดูเหมือนอาการป่วยของเขามันกำลังรุนแรงมากขึ้นสโตนก็หยิบปืนออกมาจากลิ้นชักแล้วก็เดินเอาปืนไปจ่อทั้งสองคนทันทีแต่เรื่องราวทั้งหมดเมื่อกี้เขาก็แค่คิดมันไปเองเท่านั้น ตัดมาที่คลินิกของไฟสโตนตอนนี้คนไข้เต็มคลินิกไปหมดเพราะว่าถึงเวลาแล้วหมอก็ยังไม่มาสักทีแคนดี้ก็เลยรีบโทรไปหาหมอไฟสโตนว่าทำไมมาคลินิกช้าจังแต่สโตนก็ไม่รับโทรศัพท์เพราะว่าเขากำลังสะกดรอยตามแมทคนทำความสะอาดสระอยู่สโตนก็ถือปืนเดินเข้าไปมีจุดหมายที่แน่ชัดคือเขาจะฆ่าไอ้แมทให้ตายแต่พอลล่าเจ้าของบ้านเธอก็เดินออกมาเห็นซะก่อนสโตนก็เลยโกหกไปว่าอ๋อผมจะมาชวนคุณไปปาร์ตี้วันศุกร์นี้นะ แต่ด้วยความที่สโตนมันเป็นคนไม่ชอบคนฟันผุระหว่างที่คุยกันมันก็เลยมองไปเห็นฟันของพอลล่า ว่าฟันของเธอนั้นผุ สโตนก็เลยแนะนำให้พอลล่าไปที่คลินิกสิจะตรวจฟันให้ฟรีพอลล่าก็ตอบตกลงเพราะว่าเธอชอบของฟรีอยู่แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันสโตนก็ไปส่องดูไอ้แมทต่อเพื่อหาโอกาสจะยิงแต่ปรากฏว่าไอ้แมทมันไม่ได้แค่เล่นชู้กับบรูคมันยังเล่นชู้กับลูกพี่ลูกน้องของเธอด้วยสโตนเห็นแบบนั้นก็สติแตกมากกว่าเดิมถึงกับทรุดลงไปกับพื้นแต่ทว่าในตอนที่สโตนกำลังจะเดินกลับหมาของพอลล่ามันก็วิ่งเข้ามางับแขนของเขาสโตนไม่มีทางเลือกสโตนเลยใช้ปืนยิงหมาตัวนั้นทิ้งไป จากนั้นสโตนก็ค่อยๆแอบกลับเข้าไปในคลินิกแบบเงียบๆเพราะว่าเขากลัวคนอื่นจะรู้ว่าเขาไปยิงหมามา และยิ่งโต๊ะทำงานของเขามันมีรูปภรรยาของเขาอยู่ด้วยมันก็ยิ่งทำให้เขาประสาทหลอนมากกว่าเดิมถึงสภาพจิตใจของเขาตอนนี้มันจะยังไม่พร้อมแต่เขาก็ยังจะไปทำหน้าที่เป็นหมอฟันต่อ และเราก็จะได้เห็นซาร่าเธอมาจัดฟันที่นี่2 ปีแล้วและวันนี้เธอก็ดีใจมากๆเพราะว่าเธอกำลังจะได้ถอดเหล็กออกสักทีคนไข้คนแรกของเช้านี้ก็คือหนุ่มน้อยโจดี้ และมันก็เป็นการทำฟันครั้งแรกของเด็กน้อยคนนี้ด้วยหมอไฟสโตนก็เดินยิ้มเข้ามาทักทายเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างโจดี้กลัวไหมกับการทำฟันครั้งแรกแต่เด็กน้อยคนนี้ก็ตอบกลับไปว่าไม่ครับผมไม่กลัวจากนั้นหมอก็พาเด็กคนนี้เข้าไปในห้องตรวจ คือคลินิกนี้มันจะมีหลายห้องนะครับหลายรูปแบบด้วย บางห้องเนี่ยก็จะเป็นท้องฟ้าบางห้องก็จะเป็นป่าอะไรแบบนั้นนะครับ พอหมอเริ่มตรวจสโตนก็เริ่มเห็นภาพหลอนเห็นว่าฟันของเด็กคนนี้เนี่ยมันเน่ามันผุมากๆสโตนก็เลยพลาดเอาเหล็กไปจิ้มเหงือกของเด็กคนนี้จนเลือดไหลเต็มปากคนเป็นแม่ก็รีบอุ้มลูกหนีออกมาทันทีเจสสิก้าก็เลยถามหมอไปว่านี่หมอไม่สบายหรือเปล่าทำไมทำแบบนั้นสโตนก็เลยตอบไปว่าก็เด็กมันไม่อยู่นิ่งเองนี่นาพอแม่อุ้มลูกออกไปจากคลินิกคนไข้คนอื่นๆเนี่ยก็มองกันใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นสโตนตอนนี้อาการเขาเริ่มหนักมากขึ้นเรื่อยๆจนต้องรีบเข้ามากินยาเอาไว้คาเรนเธอก็เข้ามาเห็นพอดีเธอก็เป็นห่วงหมอมากกลัวว่าหมอจะเป็นอะไรแต่สโตนก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมายุ่งกับฉันคาเรนเธอก็เลยตอบไปว่าเอาล่ะคุณหมอพักผ่อนเถอะนะ เดี๋ยวคนไข้คนนี้ฉันจะดูแลเองจากนั้นสโตนก็โทรไปหาบรูคภรรยาของเขาสโตนก็บอกกับบรูคว่าผมคิดถึงการทำฟันครั้งแรกของเราจังเลยบรูคเธอก็เลยตอบกลับมาว่านี่คุณมีอาการแบบนี้อีกแล้วเหรอคุณรีบไปกินยาซะนะ แต่สโตนก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะให้บรูคมาหาเขาที่คลินิกคืนนี้บรูคก็เลยต้องตอบตกลงไป พอสิ้นสายต่างคนก็ต่างด่ากันเมียก็ด่าผัวผัวก็ด่าเมียตัดมาที่เอฟิลดาราสาวเธอก็เป็นคนไข้ของคลินิกนี้แต่คาเรนก็บอกให้เธอกลับบ้านไปก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณหมอไม่โอเคต้องการพักผ่อนมากๆแต่ก่อนที่เธอกำลังจะลุกกลับหมอก็เดินเข้ามาพอดีสโตนก็บอกกับเอฟิลว่าเอาล่ะเราจะอุดฟันให้เธอนะแต่ก่อนที่จะอุดฟันเราก็ต้องฉีดยาชากันก่อนเอฟิลเธอก็บอกว่าเธอไม่ชอบเข็มฉีดยาไม่ขอฉีดยาได้ไหม สโตนก็เลยตอบเธอไปว่าโอเคงั้นเราจะใช้แก๊สกับเธอนะคือแก๊สนี้อารมณ์มันจะประมาณว่าทำให้เคลิ้มนะครับและมันก็จะทำให้ชาด้วยนะและในเวลาเดียวกันที่บ้านของพอลล่าตำรวจก็กำลังสืบคดีคนร้ายที่ยิงหมาอยู่แต่หลักฐานที่ตำรวจเจอก็เจอแค่กระสุนที่ตกอยู่พื้นเท่านั้นส่วนที่คลินิกสโตนก็เตรียมเครื่องมืออะไรเรียบร้อยแล้วสโตนก็บอกให้เจสสิก้าออกไปข้างนอกเดี๋ยวเขาจะดูแลคนไข้คนเดียวเองเจสสิก้าก็ถามหมอไปว่าหมอแน่ใจนะว่าไม่ต้องการให้ฉันช่วยสโตนก็ตอบกลับไปว่าใช่ผมแน่ใจตัดมาที่ด้านนอกของคลินิกสตีฟมันเป็นผู้จัดการของเอฟิลดาราสาวคนเมื่อกี้สตีฟมันก็ถามซาร่าว่าคุณเดินแบบเป็นไหมผมเป็นแมวมองนะคุณลองเดินให้ผมดูได้ไหม ซาร่าก็เลยลองลุกเดินให้สตีฟดูแต่สตีฟมันก็ไม่สนใจมันก็แค่แกล้งซาร่าเล่นเฉยๆตัดมาที่เอฟิลเธอก็กำลังเคลิ้มนะครับเพราะว่าเธอดมแก๊สเข้าไปเยอะแถมเธอก็เอามือไปจับเป้าของหมออีกสโตนก็เลยจัดชุดใหญ่ปรับแก๊สระดับสูงสุดเลยให้เธอดมเข้าไปมากๆสตีฟผู้จัดการของเอฟิลก็กำลังหงุดหงิดทำไมหมอตรวจฟันนานจังเลยผมมีนัดจะไปที่อื่นต่อนะเนี่ยสโตนก็ใช้โอกาสที่เอฟิลกำลังเคลิ้มกับแก๊สอยู่แอบลวนลามเธอแถมหมอยังเห็นภาพหลอนคิดว่าเธอเป็นภรรยาของตัวเองหมอก็เลยจับเธอบีบคอแต่แล้วสติของหมอก็กลับมาเขาก็ได้เห็นว่าคนที่เขาบีบคอนั้นก็คือเอฟิลแถมสภาพของเธอตอนนี้ก็ดูไม่ได้เลยเอฟิลพยายามเดินออกจากห้องแต่หมอสโตนก็พยายามห้ามเอาไว้ เพราะว่าถ้าเธอออกไปสภาพนี้คนอื่นต้องมองไม่ดีแน่ๆและก็พอดีสตีฟก็เดินเข้ามาเห็นสตีฟก็เลยเข้าไปช่วยเอฟิลเอาไว้หมอสโตนก็เลยโกหกว่าอ๋อเธอก็แค่เมาแก๊สน่ะไม่มีอะไรหรอกจากนั้นหมอก็รีบเข้ามาเก็บหลักฐานเอาไปซ่อนเอาไว้ เพราะว่าเมื่อกี้หมอได้ถอดถุงน่องของเธอออกจากนั้นหมอก็ไปส่งเอฟิลที่ทางออกเจสสิก้าเธอก็เข้าไปทำความสะอาดห้องตามปกติแต่เธอก็เหลือบไปเห็นถุงน่องตกอยู่เธอก็รู้ทันทีว่าหมอสโตนต้องแอบทำอะไรกับคนไข้คนเมื่อกี้แน่นอน หมอสโตนก็บอกกับแคนดี้ว่าเอาล่ะสั่งแก๊สมาเพิ่มหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมใช้ไปเยอะมากแคนดี้เธอก็เลยถามหมอต่อไปว่าหมอคะเมื่อกี้พอลล่าโทรมาถามว่าหมอเห็นใครแถวบ้านเธอไหม เพราะว่าหมาเธอถูกยิงสโตนก็เลยตอบไปว่าไม่นะผมไม่เห็นเจสสิก้าเธอก็เอาเรื่องถุงน่องที่เธอเจอไปเล่าให้คาเรนฟังแต่คาเรนก็ไม่เชื่อว่าคุณหมอจะเป็นคนแบบนั้น แต่จู่ๆสตีฟมันก็เดินกลับเข้ามาพร้อมกับใบหน้าที่โมโหมากๆสตีฟก็ต่อยไปที่ใบหน้าของหมออย่างแรงพร้อมกับด่าหมอไปว่าไอ้ลามกไอ้โรคจิตฉันรู้นะว่าแกทำอะไรเธอดูเหมือนสตีฟจะรู้แล้วว่าหมอเนี่ยแอบลวนลามเอฟิลทุกคนก็เป็นห่วงหมอมากๆนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหมอก็เลยบอกให้คาเรนไปบอกคนไข้คนอื่นๆนะว่าหมอต้องการพักผ่อนขอปิดคลินิกเอาไว้ก่อนซาร่าพอรู้ว่าต้องมาวันหลังเธอก็เสียใจอย่างมากเพราะว่าเธอรอเวลาถอดเหล็กมาตั้ง2 ปีแคนดี้ก็ตอบเธอไปว่าเอาน่ามาวันหลังแล้วกันนะหนูและก็ถึงเวลายามค่ำคืนเวลาที่หมอสโตนกับภรรยาของเขาได้นัดกันเอาไว้ บรูคเธอก็เตรียมชุดสวยๆเอาไว้มัดใจสามี ส่วนหมอสโตนก็กำลังเตรียมเครื่องมือเอาไว้ทำฟันให้ภรรยาของเขาและบรูคเธอก็มาถึงที่คลินิกตามที่สามีเธอบอกแต่เธอก็เดินหาสโตนอยู่นานไม่เจอสักทีจนสุดท้ายเธอก็ไปเจอหมอสโตนยืนรออยู่หน้าห้องตรวจสโตนก็บอกกับภรรยาของเขาว่าห้องนี้ชื่อห้องตรวจหมายเลข4ผมต้องการออกแบบให้มันเหมือนโรงละครร้องโอเปร่านะสโตนก็บอกให้บรูคลงไปนอนสิผมจะตรวจฟันให้แต่ใจจริงแล้วบรูคเธอก็ไม่ได้อยากมาตรวจฟันเลยพอบรูคลงไปนอนสโตนก็รีบหาเชือกมารัดคอบรูคไว้กับโต๊ะพร้อมกับเอาแก๊สมาให้เธอดมและเขาก็ถ่างปากของเธอออก จากนั้นสโตนก็เริ่มวินาทีแห่งความสยองขึ้นสโตนค่อยๆดึงฟันของเธอออกมาทีละซี่จนหมดปากตอนนี้คนที่อยู่ตรงหน้าของเธอมันไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไปแล้วมันคือฆาตกรในคราบหมอฟันเมื่อนาทีแห่งความสยองจบลงสโตนก็พาบรูคกลับมาที่บ้านแต่สภาพของเธอนั้นไม่น่าดูออกซะเลยปากของเธอมันบวมแดงไปหมดพอรุ่งเช้าสโตนก็บรูคไปมัดไว้ที่โต๊ะนอกบ้านพร้อมกับเอาหมวกปิดใบหน้าของเธอเอาไว้แต่วันนี้ก็มีตำรวจเข้ามาสอบถามข้อมูลกับหมอสโตนตำรวจก็มาถามสโตนว่าที่บ้านของคุณเคยมีโจรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนบ้านของคุณพอลล่าหมาของเธอเพิ่งถูกยิงตายนะสโตนก็ตอบไปว่าไม่นะที่บ้านของผมไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นและก่อนที่ตำรวจจะออกไป ตำรวจก็ย้ำกับสโตนว่าถ้าคุณเจออะไรผิดปกติคุณติดต่อหาผมเลยนะตัดมาที่แมทมันก็กำลังทำความสะอาดสระไปแบบปกติแต่วันนี้ไม่ปกติเพราะว่าในสระมันมีลิ้นของคนแม้ตกใจมากเลยพยายามจะเรียกบรูคมาดูแต่พอเปิดหมวกออกแม้ก็ต้องตกใจกับใบหน้าของบรูค สภาพของเธอตอนนี้เนี่ยมันดูไม่ได้เลยฟันของเธอมันไม่เหมือนมนุษย์ปกติแถมลิ้นของเธอก็ถูกตัดทิ้งไปด้วยสโตนก็เลยใช้จังหวะนี้เดินเข้าไปที่ด้านหลังและก็เอามีดปาดคอแมทตายคาที่พอฆ่าเสร็จสโตนก็ขับรถไปที่คลินิกต่อชิวๆแถมวันนี้พอลล่าเธอก็มาตรวจฟันตามที่สโตนเคยชักชวนเธอเอาไว้และคนไข้คนแรกของเช้านี้ก็คือพอลล่านั่นเองสโตนก็ฉีดยาชาให้เธอฉีดแบบเกือบสุดเข็มเลยนะครับเจ็บแทนเลยฉากนี้แต่ในระหว่างนั้นพอลล่าเธอก็พูดชื่อแมทออกมาคนทำความสะอาดสระสโตนได้ยินชื่อนี้ก็โมโหขึ้นมาทันทีเขาเลยใช้เครื่องมืออะไรสักอย่างขุดไปที่ฟันกรามของพอลล่า จนฟันของเธอเนี่ยเป็นรูขนาดใหญ่เจสสิก้าเธอเห็นแบบนั้นเธอก็รู้ทันทีว่าหมอตั้งใจจะพังฟันของเธอเจสสิก้าก็เลยขอไปคุยกับหมอเป็นการส่วนตัวได้ไหมหมอสโตนก็บอกกับเจสสิก้าว่าอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมฉันจะทำอะไรกับคนไข้ของฉันก็ได้ เธอมีหน้าที่ดูแลก็ดูแลไปสักพักคาเรนเธอก็เดินเข้ามาและก็บอกกับหมอว่า สรรพากรจะเข้ามาหาคุณนะวันนี้เจสสิก้าพอเธอกลับเข้าไปในห้องเธอก็บอกกับพอลล่าเนี่ยหนีกลับบ้านไปซะเพราะว่าตอนนี้หมอเป็นบ้าไปแล้วและพอสโตนกลับเข้ามาที่ห้องเขาก็งงว่าพอลล่าหายไปไหน เจสสิก้าเธอก็เลยตอบไปว่าเธอกลับบ้านไปแล้วสโตนได้ยินแบบนั้นก็โมโหขึ้นมาทันทีและก็ไล่เจสสิก้าออกเจสสิก้าเธอก็สุดจะทนแล้วเหมือนกันเธอก็บอกว่าเธอจะเอาเรื่องถุงน่องของผู้หญิงคนเมื่อวานไปแฉ ว่าหมอทำอะไรเธอบ้างและในเมื่อเจสสิก้ารู้ความจริงทั้งหมดสโตนก็ปล่อยเธอไปไม่ได้หมอก็เลยจำเป็นต้องฆ่าเธอทิ้งและในเวลาเดียวกันนั้นตำรวจก็สืบคดีแกะรอยจากกระสุนจนรู้แล้วว่ายิงออกมาจากปืนอะไร และในแถวนั้นก็มีแค่หมอสโตนเท่านั้นที่ใช้ปืนแบบนี้ตำรวจเลยจะพากันไปสืบคดีต่อที่บ้านของสโตนตัดกลับมาที่คลินิกสรรพากรก็มาถึงที่คลินิกแล้วและสโตนก็จะตรวจฟันให้เขาฟรีด้วยความที่สรรพากรคนนี้มันชอบไถเงินจากสโตนนะครับสโตนเลยจะใช้โอกาสนี้ฆ่ามันทิ้งสโตนก็ปรับระดับแก๊สให้สูงที่สุดในระดับที่อันตรายกับมนุษย์มากๆแล้วก็ใช้ที่ถ่างปากยัดเข้าไปในปากของสรรพากรอย่างรุนแรงจนปากของมันฉีกและยังไม่พอเขาก็ใช้ที่ขูดหินปูนขูดไปที่ลิ้นจนเป็นรูเสียงร้องของสรรพากรดังมากดังจนออกไปถึงข้างนอกจนคาเรนเธอต้องมาเคาะประตูถามว่าเกิดอะไรขึ้นสโตนก็ตอบไปว่าไม่ไม่มีอะไรคนไข้ก็แค่ใจเสาะนะ คาเรนเธอก็เลยถามหมอต่อไปว่าหมอเห็นเจสสิก้าบ้างไหมสโตนก็เลยตอบไปว่าฉันไล่มันออกไปแล้ว ก็มันทำงานไม่ได้เรื่องเลยตัดมาที่ตำรวจตอนนี้ตำรวจก็มาถึงที่บ้านของหมอสโตนแล้ว ตำรวจก็ได้ไปเจอศพของแมทคนที่ทำความสะอาดสระ ตำรวจก็รู้ทันทีว่าสโตนต้องเป็นคนร้าย ตัดกลับมาที่คลินิกคาเรนเธอก็เดินเข้าไปในห้องก็เจอกับสภาพของสรรพากรที่ดูไม่ได้และเมื่อคาเรนรู้ความจริงแล้วสโตนก็จำเป็นต้องฆ่าเธอและคนไข้คนสุดท้ายของวันนี้ก็คือซาร่าเธอดีใจมากเพราะมันจะถึงคิวของเธอแล้ว แต่ก็ดูเหมือนมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะเพราะว่าหมอก็ถอดเหล็กให้เธอแบบปกติแต่ก็ดีไปได้ไม่นานหมอก็เห็นภาพหลอนอีกครั้งคิดว่าซาร่าเธอฟันเน่าฟันผุ หมอก็เลยพยายามจะฆ่าเธอ แต่ซาร่าเธอก็ร้องขอชีวิตว่าอย่าฆ่าเธอเลย เดี๋ยวเธอจะแปรงฟันวันละ3 ครั้งเลยก็ได้ หมอสโตนได้ยินแบบนั้นก็ยอมใจอ่อนแล้วก็ปล่อยเธอไปและไม่นานตำรวจก็มาถึงที่คลินิกแต่ก็ช้ากว่าสโตนเพียงก้าวเดียวเพราะว่าสโตนได้ขับรถหนีออกไปแล้วส่วนตำรวจก็พยายามสืบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่ารู้ไหมตอนนี้หมออยู่ที่ไหนแคนดี้เธอก็เลยพูดขึ้นมาว่าฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้เขาอุตส่าห์เป็นครูที่ดีตำรวจได้ยินแบบนั้นก็รีบถามแคนดี้เลยว่าเขาเป็นครูอยู่ที่ไหนและฉากก็ตัดมาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งสโตนมันก็เข้าไปก่อกวนตรงแผนกทันตกรรมจนนักเรียนวุ่นวายไปหมดแต่ก็โชคดีเพราะว่าตำรวจตามเข้ามาช่วยไว้ได้ทันสโตนมันก็เลยหนีตำรวจไปโผล่ที่โรงละครแห่งหนึ่งและก็มีนักร้องโอเปร่ากำลังร้องเพลงอยู่ด้วยแต่พอเธอหันหน้ามาสโตนก็ต้องตกใจ เพราะว่าใบหน้าของเธอที่สโตนเห็นมันคือภรรยาของเขานั่นเองสโตนกลัวมากจนทรุดลงไปกับพื้น และตำรวจก็เข้ามาจับกุมตัวเขาได้สำเร็จ และนี่ก็คือเรื่องราวของดร.ไฟน์สโตนก่อนที่เขาจะถูกจับอยู่ในโรงพยาบาลบ้าถึงแม้เขาจะเป็นบ้าและเข้ามาอยู่ในนี้แต่ว่าบาปที่เขาเคยทำมามันก็ยังไม่หายไปไหน เพราะว่าภาพหลอนเหล่านั้นภาพหลอนของคนที่เขาฆ่า มันยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลา และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับขอบคุณมากๆครับ